หลังเสร็จสิ้นวันประมูลใบอนุญาตทีวีดิจิตอลเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่มีการแข่งขันกันอย่างคึกคัก ด้วยวงเงินประมูลสูงกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท จุดประกายความหวังให้หลายๆคนมองว่าความเฟื่องฟูของอุตสาหกรรมสื่อกำลังจะเริ่มต้นขึ้น จากนั้นไม่นาน สงครามการแย่งชิงบุคลากรด้านสื่อทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังก็เกิดขึ้นด้วยตัวเลขค่าตัวที่ถีบตัวสูงขึ้นกว่าเท่าตัว ขณะเดียวกัน ผู้ประกอบการทุกรายต่างมีต้นทุนในการลงทุนรองรับการแข่งขันโทรทัศน์ที่มีมากถึง ยี่สิบเจ็ด ช่อง แต่ทว่าเวลาผ่านไปเพียงแค่หนึ่งปี เรตติ้งและรายได้กลับไม่เป็นอย่างที่คาดหวังไว้
วันที่เปิดประมูลวันที่เปิดช่องเนี่ยวาดความฝันไส้สวยหรูนะครับวันที่มีปัญหาก็มีข้อมูลในเชิงลบมันก็สะท้อนว่าเอ๊ะแล้วทำไมถึงไม่แก้ไขปัญหาอย่างน้อยๆในแก้ปัญหาอะไรครับแก้ปัญหาในสิบข้อก็ได้ ของที่ผู้ประกอบการนำเสนอไปหลายข้อนี่มีเหตุผลนะนะครับอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับจำนวนคูปองนะครับเรื่องที่คลาสสิกก็คือเรื่องเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ สัปดาห์ที่แล้วสองสัปดาห์ที่แล้วก็คือ คูปองหมดอายุเป็นที่เรียบร้อยแล้วงบประชาสัมพันธ์ก็ยังไม่ออกนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการขยายโครงข่ายมักในเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือภาคประชาชนที่ยังยังยังอาจจะไม่ไม่เข้าไม่ถึงทำไม่ได้ติดกล่อง set top box เนี่ยเป็นปัญหาคลาสสิกมากเลยในการติดตั้งไม่ได้นะครับหรือติดตั้งได้แล้วจูนไม่ได้นะครับหรือเรื่องเรียงช่องเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทำไมมันนานขนาดนั้น
เมื่อขั้นตอนการทำงานของกสทช.ที่ล่าช้ากว่าที่ระบุไว้เมื่อครั้งวันประมูล ทำให้คาดการณ์ผลประกอบการของผู้ประกอบการไม่ตรงเป้า หลายเจ้าจึงต้องขอเลื่อนวันจ่ายเงินค่างวดที่กำหนดไว้ในเดือนพฤษภาคมของทุกปีออกไป เพียงแค่สองปีแรกของการออกอากาศ แม้กสทช.จะได้รับเงินค่าใบอนุญาตไปแล้วรวมกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทแต่กลับมีผู้ประกอบการที่ตัดสินใจยุติการออกอากาศถึงสองช่อง เพราะทนแบกรับภาระขาดทุนไม่ไหว แม้ว่าใบอนุญาตจะมีอายุนานถึง สิบห้า ปีก็ตาม กลายเป็นจอดำมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้านกสทช.ยังออกมาสำทับถึงความล้มเหลวของการประมูลครั้งนี้อีกว่ายังมีทีวีดิจิตอลอีก ห้า ช่อง เตรียมจะขอคืนใบอนุญาตที่เป็นที่มาของการหารือของบอร์ดกสทช.กันในวันนี้
มันมีกระบวนการในการแก้ไขปัญหาในการแก้ปัญหาของทางด้านกฎหมายเนี่ยมันมีระเบียบของมันไง
ใช้เวลา
ใช้ระยะเวลาในเวลาหนึ่งนะครับบอกแล้วถ้าสิ้นสุดพฤษภาเนี่ยมัน มันฉิวเฉียดมากหรือมันแทบไม่ทันหรือมันไม่ทันซะด้วยซ้ำไปถูกไหมครับถึงแม้แก้ประกาศฉบับนั้นได้ก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการทับซ้อนว่าเอ๊ะกสทช.มีอำนาจหน้าที่หรือไม่หรือท่านทำหน้าที่ในการ บริสุทธิ์หรือไม่เป็นธรรมหรือไม่ถูกไหมครับละเลยละเมิดหรือไม่ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิบข้อเนี่ยแก้ได้ถ้าสมมุติแก้ได้สักครึ่งหนึ่งเนี่ยนะฮะอาจจะข้อใหญ่เนี่ยผมไม่ ประชาชนคงยังสงสัยอยู่ว่ามันมันมันจะสามารถทำได้หรือไม่ข้อย่อยๆเนี่ยถ้ามันทำได้สักครึ่งหนึ่งอุตสาหกรรมก็พอจะจะไปได้
เมื่อพิจารณาตัวเลขของวงเงินที่แต่ละค่ายจะต้องจ่ายค่าใบอนุญาตภายในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ ซึ่งเป็นงวดที่สาม กลุ่มช่องสาม จะจ่ายมากที่สุด สาม ใบอนุญาต คิดเป็นเงินกว่า หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท ตามด้วยเครือแกรมมี่ สอง ใบอนุญาต คิดเป็นเงินราว เก้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาท กลุ่มทรู สอง ใบอนุญาต หกร้อยหกสิบหก ล้านบาท กลุ่มเนชั่น สอง ใบอนุญาต รวมเป็นเงิน หกร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท และบมจ.อสมท อีก สอง ใบอนุญาต รวมเป็นเงิน หกร้อยสามสิบห้า ล้านบาท สิ่งที่ต้องจับตาดูต่อไป คือกสทช.จะมีทางออกให้ผู้ประกอบการที่ต้องการคืนใบอนุญาต และผู้ประกอบการที่เหลืออย่างไร เพื่อไม่ให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบ และยังสามารถยืนหยัดทำธุรกิจต่อไป จนครบอายุใบอนุญาตที่ยังเหลืออีกกว่า สิบสอง ปี ทีมข่าวเศรษฐกิจ NewsConnect Channel รายงาน